เอามาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่เอาลงไปเมื่อกี้นะครับ ใส่นี่ มินิสวยๆ ถืกหลุมแล้ว เฮีย สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนายตั้งใจกับเซียนตาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หมายเดิม เดี๋ยวเรามาติดตามว่าสิหมานบ่หมานนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเพิ่งมาฮอดครับ เซียนตางัดไปหลายแต้มแล้ว บ่แม่น 4-5 แต้มแล้ววะ ผมเพิ่งเสร็จภารกิจพี่น้อง เดี๋ยวยัดบาดเบ็ดกันครับ ติดตามกันเรื่อยๆ ครับ แลงนี่ ครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งผลงานเซียนตางัดมาตั้งแต่หัวค่ำ โอ้ ใส่สวยขนาดพี่น้อง โอ้ เจออีกตัวหนึ่งนะ
นี่เด้
โอ้ย ใส่แบบ บักนี่ 4-5 ตัวโลได้นี่เนาะ
แม่น
ใส่สวยครับ สายยูหรือปลายางพี่น้อง ตอนนี้ก็เฝ้ากันต่อไปครับ มาลุ้นกันต่อไปครับ เดี๋ยวงัดขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ จากนั่งถ่ามาเหิงเติบ <laughs> กำลังเห็นมาอีกแต้มหนึ่งครับ กำลังได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ เดี๋ยวลุ้นกันเพราะว่า เดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งเลยครับ แต่ได้มาเรื่อยๆ เพราะว่ามื้อนี้ใช้เวลาบ่ถึงครับ เพราะว่ามื้ออื่นเช้ามีธุระต้องไปแต่เช้า มื้ออื่นเช้าเราสิไปงัดชะโดแต่เช้าครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ ใส่น้อยหรือใส่ใหญ่ ใส่งามบ่ โอ้ย ใส่งามครับตัวนี้ สายยูหรือปลายางครับ อุ้ย ใส่งามครับ เบิ่ง ใส่ใหญ่กว่าตัวนี้ครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามกันอีกเรื่อยๆ ครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย พี่น้องครับ หลุดครับ สงสัยพันเหยื่อบ่ดี ติดตามกันอีกครับพี่น้อง นี่ ลงอาวุธไว้สามคัน สี่คันครับ บ่ได้ตั้งถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ นะครับ ขออภัยหลายๆ เพราะว่าต้องเฝ้าปลาครับ แต่พอตั้งกล้องยามใด ปลาบ่กินเบ็ด <laughs> ต้องรอให้มันกินเบ็ดพี่น้อง มันเป็นอาถรรพ์ครับ คันตั้งกล้องปุ๊บ ปลาบ่กินเบ็ดเลยครับ มาลุ้นกันเรื่อยๆ ครับผม มาแล้วครับ มาอีกแล้ว กินลายนอกพี่น้อง กินลายนอกครับ ลายในมีกระตุกอยู่เมื่อกี้นี่ สองสามเทื่อครับ กินลายนอกเลย คันน่ะเพิ่งเอาลงพี่น้อง เอาลงปุ๊บสัตว์เลย บ่พอ 10 นาทีครับ กอเครือวะ อุ้ย ตัวนี้คืออ้วนครับ กินอิ่มหลายวะพี่น้องครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน ปลดให้พี่น้องเบิ่งหน่อยเฮ้ย มาปลดหน่อย อ้าว ดึงนาทีนะ <laughs> เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ย ใส่สุดยอด เบิ่งเหยื่อเฮาครับพี่น้อง
โอ้ เขาลึกขนาด
กินข้าวแซ่บบ่แซ่บ กินข้าวกะโบกคอเลย ครับ เดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆ ครับ
เอา
เอามาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ เอาลงไปเมื่อกี้นะครับ ใส่นี่ มินิสวยๆ ถืกหลุมแล้ว เฮีย สวยๆ เลยครับ เดี๋ยวปลดปลาครับพี่น้องครับ ปลดเก็บแต้มอย่างเดียวเฮา
น้อยใหญ่บ่สำคัญ
<laughs>
นาทีนี้
อุ้ย หมกหม้อแซ่บได้ใส่นี่ครับ หมกหม้อหมกตอง
โอ้ย ตะกั่วนะ
มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ อย่าฟ้าวเบื่อนะครับเด้อ เบิ่งครับ มือผมข้างนี้ยังถือเหยื่ออยู่ครับ อ่ะ วางไว้นี่ก่อน สิได้ปลดปลาอีกครับนี่ กินลายนอกอีหลีครับ ใส่สวยบ่น้อ มาลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ย ใส่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ใส่แกง
โอ้ย ใส่แกงใส่ป่นนะครับ นี่เซียนตางัดขึ้นมาครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอา พาเบิ่งยาวๆ กันเลยปะ เอาหน่อย ปลดนะ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายยาวๆ ไว้ให้เพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นสิบ่เชื่อนะว่าเอาลงเป็นกินนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง กระดิ่งดังครับ ลายนอก คันนี้เหยื่อยังบ่ทันได้เอาลง แต่บัดพอถ่าพี่น้องเบิ่ง ถ่าเบิ่งผัดเงียบ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บปลา <laughs> ปลดปลา ใส่เหยื่อให้ ใส่เหยื่อลงก่อนครับ อ่ะ มาลุ้นกันเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ อ้าวครับพี่น้อง มาอีกแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นใส่กันครับ ตัวนี้ว่าสิใส่น้อยใส่ใหญ่ เริ่มกินถี่ๆ ห่างๆ อยู่ บอกบ่ถืกคือกันครับ นี่เพิ่งลงเบ็ดชุดใหม่ลงไป
อะไร
ดี ปลาหยังเอ่ย ปลาย่อน นี่ ปลาย่อนหรือปลาสังขวาสครับตัวนี้
สังขวาสหลังเขียว
หลังเขียว โอ้ ใส่สวยด้วยนี่
ใส่สวยครับ ใส่ 2 นิ้ว
ปักมือกับปวดครับรุ่นนี้ <laughs> เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ สรุปผลงานครับพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ นี่ มีใส่แจ่มๆ เลย โลอยู่ดอกนี่
โอ้ เทียบแขนเลย
โอ้ นี่หน่อยได้นะครับ โอเคครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ นายตั้งใจกับเซียนตานำครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ไปหาอยู่หานอนครับ มื้ออื่นลุยใหม่ครับ สวัสดีครับ มัน โอ้ กำลังว่าสิถามว่ามันอิหยังอันเนี้ย
โอ้ ต้อง